สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก ทุกทุกท่านครับ ผมอยากจะพูดถึงย้อนไปในอดีตวันที่ สิบสี่ กันยายน คศหนึ่งแปดหกเก้า หรือพศสองพันสี่ร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีเต็ม ที่ท่านน้อยสุยะและหนานชัยถูกประหารชีวิตที่บ้านแม่ภูคา อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ครับ ก่อนที่ผมจะพูดเรื่องนี้ผมก็อ่านจากพระวจนะของพระเจ้านะครับ ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบสี่ พระองค์ทรงมอบพระดำรัสของพระองค์ให้แก่พวกเขาแล้ว และโลกนี้เกลียดชังเขาเพราะเขาไม่ใช่ ของโลกเหมือนอย่างข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลกอีกตอนหนึ่ง สิบเจ็ด ข้อที่ สิบหก ถึง สิบเก้า พวกเขาไม่ใช่ของโลกเหมือนอย่างที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลกขอทรงแยกพวกเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงพระวจนะ ของพระองค์เป็นความจริงพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาในโลกอย่างไร ข้าพระองค์ก็ใช้พวกเขาไปอย่างนั้น ข้าพระองค์แยกตัวให้บริสุทธิ์เพราะเห็นแก่เขาทั้งหลายเพื่อให้เขารับการแยกให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง สิบเจ็ด ข้อสี่ ข้าพระองค์ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ในโลกเพราะข้าพระองค์ทำกิจที่พระองค์ทรงใช้ ข้าพระองค์ทำนั้นสำเร็จแล้ว พระเยซูคริสต์ตรัส บนไม้กางเขน สำเร็จสำเร็จแล้ว สิ้นพระชนม์ พี่น้องครับ นั่นหมายความว่า พระองค์ได้ทรงสร้างสาวกเสร็จสาวกแบบไหนสาวกที่รับถ้อยคำ จากพระองค์ รับการแยก ให้บริสุทธิ์ ถูกชำระให้บริสุทธิ์แยกออกจากโลกแต่ยังอยู่ในโลกแต่ไม่ใช่ของโลกนี้เพื่อได้รับฤทธิ์เดชของพระเจ้าออกไปทำการประกาศและสร้างสาวก วันหนึ่งเขาพระองค์ก็รับเขาไปอยู่กับพระองค์คนรุ่นหลังก็ทำต่อรุ่นต่อรุ่นทำต่อกันเรื่อยๆและมีสาวกท่านหนึ่งนะครับ คำว่าสาวกนี่ตายเพื่อพระเจ้าได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ผมจะอ่านจากหนังสือเล่มนี้เองครับ ดังในภาพครับ เกี่ยวกับ หนังสือเกี่ยวกับทูตของพระคริสต์ เรื่องราวของ ท่านศาสนาจารย์ดาเนียลแมคเกวรีครับ มีบันทึกตอนหนึ่งว่า แทบจะไม่มีใครเลยเห็นพิธีศพของผู้ใดเป็นเช่นครั้งนี้ ผู้ที่มาร่วมแสดงความ เศร้าโศกนั้นมีตั้งแต่ เจ้าราชวงศ์ของเชียงใหม่ ท่านข้าหลวงและผู้สำเร็จราชการ ร่วมอาลัยไปพร้อมกับ ชาวบ้านคนธรรมดาสามัญ การค้าขายหยุดชะงักลง มีการลดธงครึ่งเสาไว้เพื่ออาลัยกับมิชชันนารี คนนี้ ขณะที่วางร่างของท่านลงในแผ่นดินที่ท่าน สู้อุตสาห์ เดินทางมา เพื่อบอกข่าวเรื่องพระเจ้า บัดนี้งานนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ของดินแดนนี้ อย่างไม่อาจละเลยได้ที่จะบันทึกไว้ ครับ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าข้อสี่ กล่าวว่า คนชั่วอายุหนึ่งจะสรรเสริญพระราชกิจของพระองค์ให้คนอีกชั่วอายุหนึ่ง ฟังและประกาศกิจการอันทรงอานุภาพของพระองค์ฮาเลลูยา อาเมน นี่เป็นถ้อยคำแห่งความจริง ที่ รับจากพระบิดาส่งต่อสาวกสาวกส่งต่อสาวกต่อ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 จนมาถึงประเทศไทยเรา เรื่องราวที่น่าประทับใจคือทั้งสองคนเชื่อพระเจ้าไม่ทันถึงหกเดือน ก็ตายเพื่อพระเจ้าได้ ครับ เป็นพระพรมากครับ ประวัติของนายน้อยสุยะมูละ ผมไม่ทราบประวัติของท่านหนานชัยครับเพราะผมเป็นลูกหลานรุ่นที่สี่ของน้อยสุยะ เดิมทีคือน้อยสุยะมูละ คำว่ามูละ พ่อครูหลวง ศาสนาจารย์ดาเนียลแมคเกวรีได้ ตัดธงท้ายออกให้ดูมันสวยงามคือน้อยสุยะให้เหลือน้อยสุยะ เชื่อใหม่ๆและแต่งงานใหม่ๆยังไม่ทัน มีลูกคือภรรยายังไม่ทันตั้งท้อง ก็โดนประหารชีวิตไป เสียก่อน ก็หมายความว่า ไม่มีใครสืบทายาท น้องถัดไปคือนายปัน อยู่ที่แม่ปูคาเลิกเชื่อพระเยซูครับกลัวในยุคนั้น แต่งงานกับ นางต่อม แต่เป็นหมัน ไม่ทราบ ชายหรือหญิงเป็นหมันไม่ทราบไม่มีลูก น้องสุดท้อง คือนายสมสุยะมุละ ก็ หนีไป ทำอาหารชีพไกลนะครับไปถึงลำปาง อำเภอห้างฉัตร เขาเรียกว่าหมู่บ้านร้องสามดวงนะครับ อำเภอห้างฉัตรเวียงละกร เวียงละกรคือจังหวัดลำปางนั่นเอง ก็มีลูกด้วยกันสามคนคือเด็กหญิงสมนาสุยะมุละ มันอยู่ที่ผมเคยอ่านนะครับเป็นใบลานนะครับ นางสมนาหนึ่งครับเด็กหญิงสมนาสุยะมุละหรือแม่อุ้ยน้อยพงจักทา ทำไมเป็นพงจักทาแต่งงานครับเปลี่ยนนามสกุล คนที่สองก็เป็นหญิงอีกครับ เด็กหญิงจันเตี้ยงสุยะมุละหรือแม่อุ้ยเตี้ยงพงจักทา คนที่สามคือเด็กหญิงอินหวันสุยะมุละ หรือแม่อุ้ยหวันแผ่นชัยภูมิ อยู่มาไม่นาน นายสมก็ ตายด้วยโรค ภายในยุคนั้นนะครับไม่ทราบ หลังจากนั้นไม่กี่เดือน ภรรยาก็ ตายตามไป เหลือลูกน้อยเป็นเด็กกำพร้า ทางลุงปันไม่มีลูกเป็นหมัน ทราบข่าวจึง ร่วมกันกับชาวบ้านหลายคนทีเดียวเดินทางไปในยุคนั้นเดินทางเท้าเปล่านะครับ แล้วไปขอหลาน มาเลี้ยงเพราะตัวเองไม่มีลูกเขาก็ ให้มาทั้งสามคนเลยมันขาดคนใดคนหนึ่งไม่ได้เพราะเป็นกำพร้าทั้งสามก็มาอยู่ที่บ้านแม่ภูคาเวลานั้นไม่เชื่อพระเจ้า อยู่มาวันหนึ่ง ลุงปันก็จากโลกนี้ไปเหลือแต่ภรรยาคือ นางพิมมาลาหรือนางปิมปานะครับปิมปานะครับภาษาเหนืออย่างนี้ มีหนุ่ม มาจีบ แม่อุ้ยน้อยก่อน หรือเด็กหญิงสมนานั้นครับ ก็เลยมาแต่งงานกันที่ ป่าป้อง ที่คริสตจักรศรีพระนารายณ์ป่าป้อง มันเป็นช่วงที่ คนเชื่อได้ไม่นาน ก็ทำให้ เด็กหญิงสองคนก็ตามมาอยู่ด้วยกันเป็นทั้งสามคนแล้วก็เอา แม่ป้ามาด้วยนะครับ คือป้าตอบจากแม่บูคา ก็พากันมารับเชื่อ ที่คริสตจักรศรีพระนารายณ์ป่าป้องนั่นเอง หลังจากนั้น ก็ทั้งสามก็แต่งงานก็มีลูกมีหลานสำหรับคนที่หนึ่งคือเด็กหญิงสมนาหรือแม่อุ้ยน้อยนั้น ก็มีก็มีลูก คลอดลูกด้วยกัน หลายคนอยู่ แม่อุ้ยน้อยเป็นรุ่นที่สอง แล้ว แม่ของผมครับเป็นรุ่นที่สามในภาพนะครับแล้วผมก็เป็นรุ่นที่สี่ นี่คือประวัติความเป็นมา ที่เป็นเรานับญาติกันอย่างนี้เรียงตามลำดับ ครับ ในปีหนึ่งแปดหกเก้านั้น เป็นปีที่ ฝนไม่ค่อยตก ฝนแล้ง เกิดกันดารอาหาร โรค ระบาดด้วย คนเชียงใหม่ในยุคนั้น ร้อยกว่าปีนะ ถือว่ามันหาเหตุไม่ได้ว่ามัน คึดบ้านคึดเมืองภาษาเหนือนะมันแปลว่ามันกะลีบ้านกะลีเมืองอะไรขนาดนี้ เจ้ากาวิโรรสจึงได้ ให้คนออกไป สำรวจ ก็เลยได้ข้อมูลว่า ได้ข้อมูลจากพ่อขุนคือพ่อกำนันในปัจจุบันนะสมัยนั้นเรียกว่าพ่อขุน พ่อขุนปูคา ได้เกณฑ์ชาวบ้านให้ไปช่วยขุดร่องเหมือง เพื่อทำฝายกั้นน้ำ ในฤดูแล้งนะครับขุดเพื่อฤดูฝน มาถึงแล้วจะได้ มีน้ำใช้ น้ำ ร่องเหมืองก็สะดวกน้ำไหลได้ดี แต่ปรากฏว่าถึงฤดูฝนเอาแล้วครับ แล้งอีกซ้ำอีกปีนี้ ท่านเจ้าชีวิตอ้าวนะคนเชียงใหม่เรียกนะครับถ้าตรัสคำว่าอ้าวนี่คือประหารชีวิตอย่างเดียวเลย เมื่อทราบข่าว ก็เลยให้คำสั่งว่าให้เลิกเชื่อเยซูเสีย แท้ที่จริงพ่อขุนแม่ปูคาอนุญาตให้หยุดวันอาทิตย์ได้เพื่อ นมัสการ เพราะมีเพียงไม่กี่คนนะครับบ้านแม่ปูคาเวลานั้นนะครับ แต่ว่า เจ้ากาวิละไม่พอใจ เลยสั่ง เด็ดขาดว่า เลิกเชื่อศาสนาฝรั่งเสีย มิฉะนั้นจะถูกประหารชีวิต ทั้งสองท่านเพิ่งเชื่อได้ประมาณห้าหกเดือนหรือหกเจ็ดเดือนเท่านั้นเองนะครับ แล้วในที่สุด ทั้งสองท่านนั้นก็ตอบว่า อันข้าตัวน้อยนี้ จะฮัก และนับถือพระเยซูตลอดไป ท่านเจ้าค่ะ พี่น้องครับ จึงสั่งให้คน ลากตัวไป ในภาพนะครับถ้าผีลง คือจะเอาคนไปเผาผีคนที่เสียชีวิตแล้วนะครับเอาลงตรงนั้นและข้ามฟากไป แล้วปัจจุบันนี้สุสานก็อยู่อีกซีกหนึ่ง และหนามป่าเล็บแมวนั้น พ่อกำนันน้อย ไซซาวง ได้ยกที่นั่นให้เป็นโรงเรียนแม่ภูคา จนทุกวันนี้นะครับ มีคนหนึ่งที่หนีไม่ทัน ต้องแอบซุกตัวอยู่ เป็นคนเล่าเหตุการณ์ อย่างนี้ครับ ถูก ปิดตา เอามือไพล่หลัง นั่งลงสวมตอไม้แห้ง ตอนแรกให้กินข้าวก่อนนะครับ ไม่กิน แล้วเอาสวมตอไม้ แล้วให้เพชฌฆาตใช้สากมอง ไม่ได้ตัดศีรษะนักโทษคนอื่นนี่ตัดศีรษะหมดนะครับ แต่สองท่านนี้คิดไม่ถึงนึกว่าเขาจะกลัวตายและจะเลิกเชื่อพระเยซู จึง ไม่ได้เตรียม ดาบที่ใหญ่ๆเหล็กหนักๆนะครับใช้สากมองครับ สังหารชีวิตทั้งสองคนนี้ ผมจะอธิบายถึงเรื่อง การสังหารชีวิตของสองท่านนี้นะครับ